ถึงจะไม่ยึดถือกายยึดถือใจได้ต้องมีปัญญาเห็นความจริงของกายของใจ ตัวที่จะทำให้เราพ้นทุกข์ได้นั่นคือตัวปัญญานั่นเอง พระพุทธเจ้าเคยสอนบอกว่าบุคคลเนี่ยถึงความบริสุทธิ์ได้ด้วยปัญญา ไม่ใช่ด้วยศีลด้วยสมาธินะแต่ศีลและสมาธินั้นเกื้อกูลให้เกิดปัญญาเท่านั้นเอง ตัวสำคัญก็คือต้องพัฒนาจนมันเกิดปัญญาเห็นความจริงของกายของใจให้ได้ วิธีการที่จะทำให้เราสามารถเห็นความจริงของกายของใจได้ก็คือเราต้องพัฒนาเครื่องมือสองตัว เครื่องมือตัวแรก เรียกว่าสติเครื่องมือตัวที่สองเรียกว่าสัมมาสมาธิ ถ้าเรามีสองตัวนี้มีเครื่องมือสองตัวนี้นะปัญญามันจะเกิดจะเห็นความจริงของกายของใจว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาได้ ถ้าขาดเครื่องมือสองตัวนี้จะไม่เกิดปัญญา เครื่องมือตัวแรกที่เรียกว่าสติสติแปลว่าความระลึกได้ พวกเรารุ่นหลังๆเริ่มคลาดเคลื่อนเราไปแปลสติว่ากำหนด กำหนดลมหายใจเรียกว่ามีสติกำหนดมือกำหนดเท้ากำหนดท้องนะกำหนดจิตให้สงบอะไรเรียกว่ามีสติแค่นั้นไม่พอนะ สติคือความระลึกได้หมายถึงว่าสภาวะใดๆเกิดขึ้นที่กายสติระลึกได้โดยไม่ได้จงใจระลึก อะไรเกิดขึ้นในจิตใจสติระลึกได้โดยไม่ได้จงใจจะระลึกนะถ้าจงใจระลึกนะเจือปนด้วยความอยากเจือปนด้วยโลภะ ไม่ใช่สติตัวจริงหรอก ทำยังไงสติที่แท้จริงถึงจะเกิด ในพระอภิธรรมสอนบอกว่าถิระสัญญาถอถุงสระอิรอเรือถิระสัญญาการที่จิตจำสภาวะได้แม่น เป็นเหตุใกล้ให้เกิดสติ ทำไมจิตถึงจะจำสภาวะได้แม่นสภาวะคืออะไรสภาวะคือรูปธรรมนามธรรมรูปธรรมเช่นร่างกายที่หายใจเข้าร่างกายที่หายใจออกร่างกายที่ยืนเดินนั่งนอนนี่เป็นสภาวะที่เป็นรูปธรรม สภาวะที่เป็นนามธรรมเช่นความรู้สึกสุขรู้สึกทุกข์รู้สึกเฉยเฉยความโลภความไม่โลภความโกรธความไม่โกรธความหลงความไม่หลงนะความฟุ้งซ่านความหดหู่ความดีใจเสียใจ นี่เป็นสภาวะที่เป็นนามธรรม จิตจะเกิดสติได้ ถ้าจิตจำสภาวะได้แม่นงั้นหน้าที่ของเราเนี่ยไม่ต้องทำอะไรมากๆอย่าไปคิดนะว่าจะบังคับสติให้เกิดได้ สติเป็นอนัตตาไม่มีใครสั่งให้เกิดได้แต่ถ้าสติมีเหตุคือสติคือจิตจำสภาวะได้แม่นสติจะเกิดขึ้นโดยไม่ได้จงใจให้เกิด หน้าที่เราตอนนี้ไม่มีอะไรมากหน้าที่ของเราตอนนี้หัดรู้สภาวะที่กำลังเกิดขึ้นในกายในใจบ่อยๆ หายใจออกก็คอยรู้สึกตัวอย่าใจลอยอย่าไปเพ่งอยู่ที่ร่างกายแค่รู้สึกหายใจเข้าก็รู้สึกตัวนะไม่ใจลอยแล้วก็ไม่เพ่งอยู่ที่ร่างกาย ยืนเดินนั่งนอนก็คอยรู้สึกตัวแต่ก็ไม่เพ่งร่างกาย จิตใจเป็นสุขจิตใจเป็นทุกข์จิตใจเฉยๆก็แค่รู้ไม่เพ่งจิตใจนะแล้วก็ไม่ลืมเนื้อลืมตัวถ้าลืมตัวไปก็ลืมกายลืมใจ ถ้าไม่ลืมตัวก็รู้กายรู้ใจในขณะเดียวกันอย่าไปเพ่งมันถ้าเพ่งแล้วมันนิ่งแค่รู้แค่ระลึกแค่ระลึกนะ งั้นอะไรเกิดขึ้นในใจเราคอยรู้ไปเล่นๆรู้เล่นๆถึงจุดหนึ่งสติแท้ๆจะเกิดขึ้น เช่นนั่งฟังหลวงพ่อพูดรู้สึกไหมขณะที่ฟังหลวงพ่อพูดฟังแล้วก็คิดฟังแล้วก็คิดสลับกันดูออกไหมไม่ใช่ฟังอย่างเดียว ไม่มีใครหรอกที่ฟังอย่างเดียวที่เราบอกว่าเราตั้งใจฟังตั้งใจฟังจริงๆเราฟังสลับกับคิดแต่เราไม่เคยเห็นต่างหากนะ นะต่อไปนี้ลองค่อยสังเกตฟังหลวงพ่อพูดสังเกตไหมฟังไปคิดไปฟังไปคิดไปนะ เนี่ยเราหัดดูไปนะจิตไปฟังเราก็รู้ทันจิตกำลังไปคิดเราก็รู้ทันหัดรู้อย่างนี้บ่อยๆ ต่อไปพอจิตไหลไปคิดปั๊บนะสติจะเกิดเองเลยมันจะระลึกขึ้นได้เลยว่าอ้อหลงไปคิดแล้วมีคำว่าแล้วนะอ้อหลงไปคิดแล้ว มันโกรธขึ้นมาสติระลึกได้มันจะรู้เลยอ๋อหลงไปโกรธแล้วมีคำว่าแล้วหมายถึงว่า กิเลสทั้งหลายมันเกิดขึ้นก่อนแล้วเราก็ค่อยรู้ว่ามันเกิดอย่าไปดักดูนะ เมื่อกี้นี้มีโยมผู้หญิงคนหนึ่งมาถามหลวงพ่อว่าภาวนาแล้วมันผิดตรงไหนผิดตรงที่ไปดักดู ไปรอดูจะไปดูจิตนะก็รอดูว่าเมื่อไหร่จะมีอะไรเกิดขึ้นอย่างนี้กลายเป็นการเพ่งจิตไม่มีอะไรให้ดูหรอก ต้องรอให้สภาวะมันเกิดก่อนเช่นมันมีปีติขึ้นมารู้ว่ามีปีตินะมีความสุขขึ้นมารู้ว่ามีความสุขมันเฉยๆรู้ว่าเฉยๆมันโลภมันโกรธมันหลงก็ค่อยรู้เอานะให้สภาวะเกิดแล้วก็ค่อยรู้สภาวะเกิดแล้วก็ค่อยรู้ นั่งฟังอาตมาพูดบางคนใจลอยโยมรู้สึกไหมใจลอย ใจหนีไปคิดแถมคิดเรื่องอื่นด้วย นะ เนี่ยพอใจมันไหลไปคิดเราก็รู้ทันว่าใจไปคิด ใจไปดูรู้ว่าใจไปดูใจไปฟังรู้ว่าใจไปฟังใจสุขใจทุกข์ใจเฉยเฉยรู้อย่างที่เขาเป็นไปเรื่อยๆใจโลภใจโกรธใจหลงรู้อย่างที่เขาเป็นไปเรื่อยๆอย่าบังคับให้นิ่ง อย่าบังคับกายอย่าบังคับใจนะแค่มีสติตามรู้ความเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงของกายของใจไปเรื่อยๆแล้วสติตัวจริงถึงจะเกิดขึ้น ไม่ได้จงใจให้เกิด คราวหนึ่งนะหลวงพ่อไปกราบหลวงพ่อเทียนหลวงพ่อภาวนากับหลวงปู่ดูลนะ แต่เสร็จแล้วภาวนาแล้วเราก็ไม่ได้ปิดกั้นตัวเองครูบาอาจารย์ที่ไหนดีเราก็ไปเรียนไปเรื่อยๆ มีวันหนึ่งไปหาหลวงพ่อเทียนท่านกำลังสอนโยมอยู่มีโยมไปเรียนกับท่านเยอะนะหลวงพ่อเทียนสอนขยับมือทำจังหวะ หลวงพ่อเทียนขยับแล้วหลวงพ่อเทียนรู้สึกตัวนะ คนส่วนใหญ่ขยับแล้วเพ่งใส่มือหรือไม่ก็คิดเรื่องมือว่าท่านี้แล้วเดี๋ยวต้องท่านี้เดี๋ยวถ้าท่านี้อะไรเงี้ยนี่คิดเอาถ้าไม่คิดก็เพ่ง หลวงพ่อเทียนเนี่ยเคลื่อนไหวแล้วหลวงพ่อเทียนรู้สึก หลวงพ่อเป็นคนตาไวเห็นหลวงพ่อเทียนปุ๊บโอ้หลวงพ่อเทียนตื่นเลยนะหลวงพ่อเทียนเคลื่อนไหวหลวงพ่อเทียนรู้สึกตัว กลับมาบ้านเรามาลองเล่นบ้างเราเคยแต่หัดดูจิตนะดูลมหายใจดูอะไรอย่างเงี้ยยังไม่เคยลองขยับมืออย่างหลวงพ่อเทียนดูมาลองมาขยับเล่นดูร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกร่างกายหยุดนิ่งรู้สึกร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกร่างกายหยุดนิ่งรู้สึกเห็นไปเรื่อยเห็นมันเคลื่อนไหวเห็นมันหยุดนิ่งแค่รู้สึกรู้สึกไปเรื่อย เล่นอยู่วันเดียวสองวันเอง นะอีกวันหนึ่งเดินอยู่ริมถนน เห็นเพื่อนเดินอยู่ตรงข้ามฝั่งตรงข้ามนะเพื่อนคนนี้ไม่เจอนานแล้ว มันดีใจไม่ทันดูว่าดีใจ นี่ลืมตัวเลยเห็นเพื่อนซึ่งแหมไม่เจอกันนาน ก้าวขาไปนะจะข้ามถนนพอเท้าเคลื่อนปั๊บเนี่ยแม้ร่างกายเคลื่อนไหวเราเคยฝึกเคลื่อนไหวรู้สึกเคลื่อนไหวรู้สึกพอเท้าเราเคลื่อนไหวนะมันรู้สึกตัวขึ้นมาเองรู้ว่าเมื่อกี้หลงอยู่ ใจก็ตื่นขึ้นมาเลย เพราะฉะนั้นเราหัดรู้สภาวะไปบ่อยๆนะหัดรู้สภาวะเรื่อยๆจนจิตจำสภาวะแม่นแล้วสติจะเกิดขึ้นเอง นี่เราได้เครื่องมือตัวที่หนึ่ง คือสติสติทำหน้าที่ระลึกรู้สิ่งใดเกิดขึ้นในกายคอยรู้สิ่งใดเกิดขึ้นที่จิตใจคอยรู้ เครื่องมือตัวที่สองเรียกว่าสัมมาสมาธิ สมาธิเนี่ยเป็นตัวที่อาภัพที่สุดใครๆก็ชอบดูถูกนะบางคนบอกไม่ทำสมาธิ จะทำแต่วิปัสสนาไม่เอาเลยเรื่องสมาธินั่นเข้าใจผิดสมาธิจำเป็นแต่สมาธิกับสมถะก็ไม่ใช่เรื่องเดียวกันล้วนๆสมาธิคืออะไรสมาธิคือความตั้งมั่นของจิต จิตของพวกเราไม่ตั้งมั่นจริงหรอกจิตของเราฉลับซ้ายฉลับขวาอยู่ตลอดเวลา ถ้าตั้งก็ตั้งด้วยการบังคับเอาไว้นะไม่ใช่ตั้งด้วยความรู้ด้วยความตื่นด้วยความเบิกบาน ถ้าตั้งก็ตั้งแบบแข็งๆนะเครียดเครียด งั้นเวลาหัดภาวนานะบางคนบอกไม่เอาสมาธิจะเดินจงกรมเลยจะดูกายเลยปรากฏว่าดูด้วยจิตที่ไม่มีสมาธิพอเนี่ยจิตมันจะถลำไป เช่นไปดูเดินจงกรมนะจิตลงไปอยู่ที่เท้าจิตถลำลงไปอยู่ที่เท้าไปดูท้องจิตไหลไปอยู่ที่ท้องไปรู้ลมหายใจจิตไหลไปอยู่ที่ลมหายใจไปขยับมือจิตไหลไปอยู่ที่มือนะจะไปดูจิตก็ไปเพ่งความว่างจิตไหลไปในความว่างนี่จิตไม่ตั้งมั่นจริงนะ งั้นบางคนบอกว่าไม่สนใจเรื่องสมาธินะใช้ไม่ได้นะ เราต้องพัฒนาจิตของเราจนกระทั่งมันตั้งมั่นขึ้นมาเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานให้ได้เวลารู้อารมณ์มันถึงจะสักว่ารู้สักว่าเห็นได้พวกเราที่ชอบเข้าวัดชอบฟังธรรมะเคยได้ยินคำว่าสักว่าสักว่าใช่ไหม เราก็สักว่าพูดนั่นแหละว่าสักว่ารู้ว่าเห็นจริงๆไม่สักว่าหรอก ใจของเราเนี่ยจะไหลตลอดเวลาเลย ใจเราไหลไปดูบ้างไหลไปฟังบ้างไหลไปคิดบ้างใจเราไม่เคยตั้งมั่นจริงนะอย่างดูหน้าหลวงพ่ออ้าวช่วยกันดูหน่อย ลองดูนะดูดูรู้สึกไหมถ้าตั้งใจดูปุ๊บใจวิ่งมาอยู่ที่หลวงพ่อนะ เวลาตั้งใจฟังรู้สึกไหมตั้งใจฟังจดจ่อกับการฟังฟังนิดเดียวใจไหลไปคิด และจิตของเราเนี่ยจะไหลไปไหลมาตลอดเวลาจิตไม่ตั้งมั่นจริงหรอก ถ้าจิตไม่ตั้งมั่นนะปัญญาจะไม่เกิด จิตจะต้องสามารถพัฒนาขึ้นมาจนมันสามารถตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ดูได้ จิตเป็นผู้รู้ผู้ดูอย่างเช่นร่างกายเราหายใจเข้าหายใจออกเห็นร่างกายมันหายใจนะจิตเป็นแค่คนดูเห็นร่างกายยืนเดินนั่งนอนจิตเป็นคนดู นะเห็นจิตใจเป็นสุขเป็นทุกข์จิตใจเฉยๆจิตเป็นคนดูนะเห็นความโลภความโกรธเกิดขึ้นจิตก็เป็นคนดู มีจิตที่เป็นคนดูอยู่จิตที่ไม่ไหลตามอารมณ์ไปนะจิตที่แยกตัวออกมาเป็นคนดู แต่ก่อนนี้ครูบาอาจารย์ท่านก็ชอบสอนนะว่าเวลาเราทำกรรมฐานเนี่ยทำเหมือนคนดูละครนะสมัยท่านเป็นเรื่องดูละครถ้าสมัยนี้เหมือนคนดูดูหนังดูฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยนะอย่างเราดูฟุตบอลเนี่ยเห็นไหมเรานั่งบนอัฒจันทร์ใช่ไหมนักฟุตบอลวิ่งอยู่ในสนามเราไม่วิ่งลงไปในสนามด้วยเราดูอยู่ห่างๆเวลาที่จิตตั้งมั่นมี